ดูบรรยากาศข้างนอกสำหรับหน้าห้องที่เราอยู่นะทุกคน ห้องวิลล่าที่เราอยู่เนี่ยจะมีแค่6หลังนะคะแต่ว่ามันก็มี type room อื่นด้วยเนาะ นี่ อันนี้คือบรรยากาศนะทุกคน ตรงเนี้ย คือล็อบบี้ ส่วนตรงเนี้ยคือทะเลคือข้ามไปนิดเดียวก็ถึงเลย แล้วส่วนด้านนี้ก็เป็นโซนอาหารตอนเช้าเราก็ต้องมาทานอาหารตรงนี้แหละทุกคนลานะคะ
นี่คือนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวกังฟูให้มาโอ๊ยหลบพี่ตัดหน่อยหลบพี่ตัดเลยลูก
เงยหน้าขึ้น
กังฟูให้มาดูหน่อย
เงยหน้าขึ้น
ฟูไงนะขึ้นแปวแปวแปว แปว ชินเมียค่ะกำลังจะไปไหนคะ
กันละค่ะ
ไป ทุกคนค่ะตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพันท้ายแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูห้องพักของเรากัน วันนี้เราพักเป็นวิลล่านะทุกคน ถึงแล้วทุกคนคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องพักกันนะคะทุกคน เข้ามานะคะด้านขวาฝั่งนี้ก็ จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะแต่เปิดไปไม่ได้นะเป็นหน้าต่างนะคะแล้วถัดมาจากหน้าต่างก็จะเป็น ที่นั่งแบบนี้นะคะมีเก้าอี้แล้วก็จะเป็นกระจกแบบนี้นะคะทุกคนพอถัดมาก็จะเป็นตรงนี้ค่ะมันจะเป็นโซฟาแต่ถ้าใครเสริม เขาก็จะมาปูเซตที่นอนให้แบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ใครนอนเจ๊เจ๊ ที่เจ๊เจ๊นอนนะทุกคนนี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะมองเห็นวิวข้างนอก พอถัดมาก็จะเป็นเตียงใหญ่แบบนี้นะทุกคน แล้วก็จะตรงเยื้องๆก็จะเป็นโทรทัศน์นะ แอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะ ถัดมานะคะ ก็เป็น แทน ขวามือ เงี้ยว ขวามือนะคะจะเป็นที่แขวนผ้าแบบนี้ถัดลงมาก็จะเป็นตุ๊กตาตัวดำๆหนึ่ง ตัวซึ่งชื่อว่ากังปูจ๋า แล้วก็จะมีผ้าขนหนูนะคะ มีตู้เซฟนะคะแล้วก็จะมี ชั้นใส่ของแบบนี้นะคะทุกคนและข้างล่างก็จะเป็นหมอนนะคะแล้วก็
มีตุ๊กตา
จะมีเป็นร่มนะคะอันนี้
ตุ๊กตา
ถัดมาเดี๋ยวนะ อ๋อถัดมาก็จะเป็นกระจกอย่างนี้ก็จะเป็นมองเห็นด้านหลังเป็นที่จอดรถเนาะถัดมาจากตุ๊กตาตัวนี้ ก็จะเป็นกระจกบานใหญ่แบบนี้นะคะทุกคน ไปแต่งตัวเนาะแต่งตัวแต่งหน้าพ่อตรงข้ามเมื่อกี้พอตรงข้ามก็จะเป็นห้องน้ำ ซึ่งมันก็อยู่ในห้องเดียวกันกับห้องแต่งตัวนะ สิ่งที่ได้รับนะคะ ตามนี้เลยมีแก้วน้ำ2ใบส่วนกระจก ก็เป็นกระจกบานใหญ่แบบนี้เลยนะคะทุกคน จากตรงนี้ไปถึงตรงนี้อันนี้ก็เป็นอ่างนะคะล้างหน้า ใหญ่อยู่นะ แล้วก็ อันนี้ก็จะได้เป็นไดร์เป่าผมเนาะนี่
มาหมอนกอดหนูได้เอามาไหม
แล้วก็ถัดมาด้านขวา ก็จะเป็นชักโครกนะคะ พอ ตรงข้ามกระจกก็จะเป็นที่อาบน้ำแบบนี้นะคะค่อนข้างใหญ่นะทุกคนทุกคนดูดิ อันนี้คือ ที่อาบน้ำนะ ตึ๊ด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  แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศข้างนอกหน่อยค่ะเราจะพาไปดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ
มันกอดลูกอยู่ไหนอะ ในรถเหรอ
เจเจกำลังไปเอานี่ไง ไปค่ะ
นอนลูกไงลูกไง
นี่ดูบรรยากาศข้างนอกสำหรับหน้าห้องที่เราอยู่นะทุกคน ห้องวิลล่าที่เราอยู่เนี่ยจะมีแค่6หลังนะคะแต่ว่ามันก็มี ไทรูมอื่นด้วยเนาะ นี่ อันนี้คือบรรยากาศนะทุกคน กำลังจะไปไหนคะ
ไปหลั่นล้าค่ะ
ไปลันลานะคะ
นี่คือนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวกังฟูให้มันอุ้ยหลบพี่ตัดหน่อยหลบพี่ตัดเลยลูก
เงยหน้าขึ้น
กังฟูให้มาดูหน่อย
เงยหน้าขึ้น
ฟูไงนะขึ้นแปวแปวแปว แปว อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะทุกคน มันก็จะมี2ชั้นนะแต่ข้างหน้ามันจะไม่ได้แบบมีรั้วปิดเหมือนที่เราอยู่นะ แต่ยังไงก็ต้องไปเล่นสระน้ำตรงนี้เป็น2ชั้นแบบนี้นะ ที่เราอยู่อ่ะ เราจะอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูว่า มันห่างจากทะเลเยอะหรือเปล่านะทุกคน นี่ใช่ไหม เราพักอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราก็เดินมาปราบปราบปราบ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำเวลา ไปนั่งตรงชายหาด ถ้าจะเข้าก็มาเข้าตรงนี้ หรือว่าอยู่ตรงสระว่ายน้ำถ้าจะเข้าก็มาเข้าตรงนี้ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งโซนรับประทานอาหาร ซึ่งถ้าสมมติว่าเราเดินมามันก็ไม่ไกลนะ เพราะว่า พอเดินมา ตรงนี้มันก็จะเป็นทะเลเลย เห็นป่ะทุกคน ตรงนี้ คือล็อบบี้ ส่วนตรงนี้คือทะเล คือข้ามไปนิดเดียวก็ถึงเลย แล้วส่วนด้านนี้ก็เป็นโซนอาหาร ตอนเช้าเราก็ต้องมาทานอาหารตรงนี้แหละทุกคน ก้มสวยๆนะฟูก่อนเลยนะ จะไปก่อนดิกล้องยังไม่แพนหาเลย แป๊บนึงแป๊บนึงหาโลโก้ก่อน